สำหรับ MacBook Air นะครับ สิบสาม นิ้ว สองพันสิบห้า เครื่องเปิดไม่ติด ติดแล้วดับ เครื่องค้าง เรามาดูกันเป็นที่อะไร ส่วนใหญ่สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว จะเจอปัญหาก็คืออะไรบ้างที่เจอหลักๆเลยก็คือน้ำนะครับ แล้วก็ความชื้นแบตเตอรี่ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงที่โดนความชื้นมา แล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่หลังๆเป็นเยอะคือชุด ซี พี ยู เสียนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นชิปที่ control ทั้งหมดอยู่ในเครื่อง ก็เดี๋ยวเรามาทำการ เปลี่ยน ซี พี ยู กัน ตัวนี้ก็เป็นหลายๆตัวนะครับที่มีปัญหาสำหรับ MacBook Air ปี สองพันสิบห้า สิบสาม นิ้ว ก็ ใช้งานไม่ค่อยได้ ใช้งานกราฟิก หรือใช้งานพวก Resolution สูงๆ เครื่องจะดับ นะครับ หรือบางทีปิดไว้นะครับ พอเครื่องเย็นก็จะกลับมาใช้งานได้ โอเค วางเรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวเรามา ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ การเปลี่ยน ใช้เวลาประมาณสักสี่นาทีนะครับผม หลังจากเสร็จแล้วก็มาเทสกันอีกทีหนึ่ง อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้ก็หลังจากที่ผมวางตัว ซี พี ยู ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเรามาซูมดูใกล้ๆกัน ตัวนี้ เอส อาร์ เอส อาร์ สองหก ซี ตัวเดิมนะครับจะเป็น ซี พี ยู หนึ่งจุดหก สังเกตดูนะครับ ทั้งบอร์ดเนี่ยมี ซี พี ยู ตัวเดียว ซึ่ง วี จี เอ on board ก็จะอยู่ในนี้นะครับ เวลาทำงานหนักๆ เวลาใช้งานนานๆนะครับ เกิดมาจากตัว เอช ดี เอ็ม กับ ซี พี ยู เสื่อมสภาพ ใช้งานแล้วดับ บางทีก็เครื่องเปิดไม่ติด บางทีก็ช็อตนะครับ เกิดมาจาก ยู เอส บี ที่ต่อพ่วงอุปกรณ์ภายนอกนะครับช็อตเข้าตัว เอช เอ็ม เพราะตัวตัวเนี้ยมันเป็นตัว control อยู่เราทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วหรือลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาประมาณที่ผมแจ้งไปเนี่ยสามารถโทรเข้ามาคุยกับเราได้ว่าอาการประมาณนี้ราคาเท่าไหร่ตัวการเปลี่ยน CPU ราคาค่อนข้างสูงตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะนี่ปี สิบเจ็ดนี่ปี สิบห้า ขอเวลาประกอบแป๊บเดียวแต่ว่าผมไม่ได้ประกอบแบบทุกชิ้นนะ รายละเอียดเดี๋ยวผมไปเก็บอีกทีหนึ่ง อ่าพัดลมหมุนนะครับ ติดแล้วแต่ของเดิมทีแรกก็ ติดแต่ว่าประเด็นก็คือมีปัญหาที่เครื่องเปิดแล้วดับอ่าแสงมาแล้วนะครับจะบูตช้านิดหนึ่งเพราะว่า โอ เอส เป็น โอ เอส ตัวใหม่ CPU จะเย็นนะครับสามารถจับได้เลยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยร้อนมาก แล้วก็มีการตัดดับโอเคนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ออนได้แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดขึ้นมาได้ น่าจะโหลดหลอดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัดดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดดับแล้วก็มาสังเกตในส่วนของ ความร้อนของ CPU เนี่ยจะดับ จะร้อนมากแล้วก็ดับจี๊ดแล้วก็ดับนะครับประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สำหรับ MacBook Air ปี สองพันสิบ สิบ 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 สิบห้า ตัวนี้ CPU หนึ่งจุดหก นะครับผมแรมเป็นสี่จิกลูกค้าที่มีปัญหาอาการเครื่องติดดับใช้งานหนักแล้วดับหรือว่ามีอาการค้างมีอาการช้าติดต่อ BBmac ได้นะครับตอนนี้เรามีสามสาขานะครับรามคำแหงรังสิตแล้วก็ภาคใต้ฝากไว้ด้วยท่านใดที่มีปัญหาประมาณนี้